สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันโค้ชปลื้มมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น วันนี้มีหัวข้อดีๆมาฝากค่ะ จินตนาการช่วยให้คุณสำเร็จเร็วขึ้น วันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์จากการจินตนาการกันค่ะ การจินตนาการคือการคิดเป็นภาพนะคะ คิดและรู้สึกเห็นภาพนะคะ มีความรู้สึกปนเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย แน่นอนนะคะ มนุษย์ทุกคนคิดเป็นภาพเสมอ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราพูดถึงปากกาสักหนึ่งด้าม ปากกาแก้วหนึ่งใบ ผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือสวนดอกไม้ หรือรถยนต์ ทันทีที่เราได้ฟังคำพูดเหล่านี้ เราจะเห็นเป็นภาพเสมอๆนะคะ แล้วนั่นแหละค่ะ คือการใช้ประโยชน์จากจินตนาการ ในเมื่อภาพทุกภาพนะ คำพูดทุกคำสามารถกลายเป็นภาพได้เนาะ เพราะฉะนั้นทันทีที่เราคิดและจินตนาการ เราจะเห็นภาพนั้นด้วยเสมอ ดังนั้นการที่เราจะจินตนาการและเห็นภาพความสำเร็จ เป้าหมายในชีวิตของเรารูปแบบการใช้ชีวิตนะคะ ชีวิตที่เราปรารถนาต้องการ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ดังนั้นนะคะ หน้าที่เราคิดเห็นเป็นภาพ คิดเห็นภาพสุดท้าย ภาพที่เราต้องการให้สิ่ง สิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันเป้าหมาย รูปแบบการใช้ชีวิต หรือสิ่งที่เราปรารถนา เราสามารถคิดเห็นภาพนั้น จินตนาการถึงภาพนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ มีอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปร่วมด้วย ทันทีที่เรามีรู้สึกว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นมาเราจะมีความสุข ถ้าเราได้สิ่งนั้นมาเราจะรู้สึกปลื้มปิติขนาดไหนนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะสามารถช่วยเพิ่มนะคะ พลังงานระดับกระตุ้นความรู้สึกให้เกิดการลงมือทำการคิดซ้ำๆนะคะ แล้วก็ความปรารถนาต้องการของเราอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นการ ดังนั้นการที่เราคิดเห็นภาพเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ มันจะสามารถช่วยให้ความสำเร็จเราเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การคิดและจินตนาการของเรา เราต้องเช็คด้วยว่าเป็นไปในทิศทางที่เราปรารถนาต้องการหรือไม่นะคะ ทุกๆความคิดมนุษย์คิดไม่รู้กี่หมื่นเรื่องต่อหนึ่งวัน แต่ทุกๆความคิดสามารถนำพาให้เกิดขึ้นทุกสิ่งอย่างได้เสมอนะคะ ดังนั้นเราต้องมั่นใจและแน่ใจว่าสิ่งที่เราเฝ้าคิดและจินตนาการถึงนั้นและมีอารมณ์ความรู้สึกปนเข้าไปด้วยเนี่ย มันคือความคิดและจินตนาการในด้านไหน มันใช่ด้านที่เราต้องการหรือไม่นะคะ และหน้าที่เรานะคะ ต้องขจัดกำจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออก แล้วโฟกัสในการจินตนาการและรู้สึกถึงความฝันเป้าหมายความต้องการของตัวเองเท่านั้นนะคะ ก็จะสามารถช่วยเร่งนะคะ ในการที่จะให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตาม ขอบคุณทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ